เซตนี้ สี่ศูนย์สอง นะคะ เป็นงานเสื้อครอปสีพาสเทลเหมือนเดิมนะคะ เป็นเอ่อ เป็นงานวินเทจนะคะ เป็นผ้าวินเทจนะคะ เซตนี้ ตัวละ สามสิบห้า บาท สามสิบ ตัว เซตนี้ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าสนใจทัก inbox ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะทัก inbox เลยนะคะ สี่ศูนย์สอง นะคะ เซตนี้นะคะ